Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ 16 กันยายน 2567 นะครับ ยามเช้าริมแม่น้ำเจ้าพระยานนทบุรีนะครับ เช้านี้ระดับน้ำลดลงต่ำมากนะครับ เหมือนกับที่ทางภาคเหนือเช่นกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาร่วมรับพรกันนะครับ เชิญครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ถอยหลังรถก็เดี๋ยวใส่สององค์ได้ไหมครับเดียวเลยไหมครับหลวงพี่นิมนต์เลยครับนิมนต์เลยครับ เดียวเลยดีกว่าครับ เข้ามาหน่อยครับเดี๋ยวรถเดี๋ยวครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ตัวแทนอาจารย์ติดจิตนิมนต์
อ๋อจ้ะ
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง พะลังสาธุสาธุ
โยรับพรนะ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ สาธุ พระมาแล้ว
Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ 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 อ้าว
ไปกี่โมงอะโยมป้า
ก็เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จเดี๋ยวลูกมารับจ้ะ
เดินทางปลอดภัยนะ
จ้า สาธุ
ไปหาที่ไหน หอช่างเก้าอะ
ไหนนะคะ ไม่ รามาค่ะ
แล้วเป็นลูกหลานเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นนะ ค่อยๆ พัฒนา
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
น้ำดอกมะพร้าวอ่ะหลวงตา
อ๋อ
สาธุค่ะ อันนี้น้ำผึ้งค่ะ สาธุบุญ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ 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 เป็น น้ำไอ้นี่เนี่ย หนัก น้ำ สาธุ
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ
สาธุ สาธุ สาธุ
ไม่นี่ อุ้ยตาย
Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ สาธุ สาธุ
Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดาครูบาอาจารย์ ตัวข้าพเจ้า ภรรยา บุตร ญาติ และสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ ก็ดีใจกับทางภาคเหนือนะฮะที่น้ำลดนะฮะ ช่วงนี้ก็เก็บกวาดบ้านกันก็คงเหนื่อยเหมือนกัน เพราะสมัยปี 54 บ้านผมบางบัวทองท่วมนี่ก็บันเทิงเลยครับ กว่าจะได้เข้าบ้านน้ำท่วมตุลาคมตอนนั้น กว่าจะได้เข้าบ้านกุมภาพันธ์ กว่าจะซ่อมบ้านเสร็จ รอไปพฤษภาคมนู่นนะฮะ ก็หวังว่าอย่ามีก๊อกสองเลยนะครับ แล้วก็ถ้าหมดฝนวันนี้ก็ช่วยล้างท่อด้วยนะครับ เป็นห่วงครับ เดี๋ยวท่อมันจะตันครับ เพราะขี้เลนมันลงท่อเยอะนะครับ โอเคครับ ไปทำงานแล้วครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะครับ นะฮะ แล้วก็พักผ่อนทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ ขอตัวไปทำงานก่อนละกันนะครับ ปั่นให้โลกจำมีความสุขทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ